เอาปีนขึ้นไปอีก ชอบเหลือเกินต้นกล้วยต้นนี้เนี่ย แต่ละตัว กล้วยยังไม่ทันสุกพวกเองก็จะปีนขึ้นไปเก็บกินแล้วล่ะ เอสเปรสโซ่นอนหมอบ เอสเปรสโซ่เธอเป็นอะไรอะฮะ คาปูไปแล้ว ดูเลย อ้าว ดูอาเม อาเมจะลงมาหรือยัง ลงเป็นไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่มันไม่ใช่อาเมเปล่านี่มันมอคค่านี่ อาเมบอกยังสำรวจไม่ทั่ว ขออยู่อีกสักก็อุ้ย สรุปอาเมหรือมอคค่าข้างบนอาเมนั่นแหละแล้วมอคค่าก็จะตามขึ้นมาแล้วดู เอาเข้าไป ต้นกล้วยต้นนี้แมวตัวไหนก็อยากจะปีนเล่น อุ้ยอุ้ย ระวังร่วงนะอาเมนะ เอาปีนขึ้นไปสูงๆอีก ชวนมอคค่าก็เตรียมลง เอ้ยเอ้ย ดูอาเม <laughs>